โดเรมอนตอนโนบิตะบวกนกพิราบเท่ากับอะไรเอ่ย
สุนัขหน้าตาแปลกๆเหมือนกับใครบางคนเลยแฮะ
ฮ่าท่าทางกำลังเบื่ออยู่นะใช่ไหม
เฮ้ยสุนัขพูดได้ด้วยอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยอ่ะ
แหมอย่าคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยก็แค่เห็นนายกำลังเบื่ออยู่เท่านั้นเองแหละโอ้โห
ไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย
จะให้ลองเดาเรื่องที่กำลังคิดอยู่ไหมเล่าฮะ
เป็นแค่สุนัขจะรู้อะไร
ตอนเช้าถ้าไม่นอนตื่นสายก็คงจะได้ไปปีนเขากับทุกคน ก็เลยเสียดายอย่างสุดซึ้งเลยไม่ใช่หรือยังไงเล่า
หนวกหูนะ ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่ไปอยู่ดีละ การปีนเขาน่ะมันเป็นเรื่องบ้าบอ ทั้งเหนื่อยทั้งหนาว
เออ
ภูเขามันก็คืออะไรกันก็แค่ผิวดินที่สูงขึ้นมาไม่ใช่ยังไงอะ
อืมเออ
เป็นสถานที่ที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามทั้งได้ร้องเพลงด้วยกันกับทุกคนทั้งได้กินข้าวกล่องอันแสนน่าอร่อย
เออ เออ เออก็ใช่
ทั้งยังเล่นเกมกันอย่างสนุกสนาน
เออก็ใช่
เฮ้ยฉันเองก็อยากจะไปเหมือนกันนั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะมันเป็นอย่างนี้เหรอใช่
อยากไปใช่ไหม ก็ลองไปดูดิลองออกไปข้างนอกกันดูดิ
อย่าพูดอะไรไร้สาระไร้ความรับผิดชอบฉันน่ะเหรอจะไปทันน่ะ
เอานี่เลย อืม
อ้าว
จ้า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 
อะไรอ่ะเฮ้ยโดเรมอนเองเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะเมื่อกี้ได้ทากาวรวมร่างกับสุนัขไปอะดิ
กาวรวมร่างเหรอ
กาวรวมร่างนะนี่ไง ไม่ว่าจะสัตว์อะไรก็รวมร่างกันได้จากนั้นเราก็มีลักษณะพิเศษของสัตว์ตัวนั้นๆยังไงแล้ว ยาละลายกาวเวลากลับคืนร่างเดิมก็ใช้ยาละลายกาวเฉพาะทางเท่านั้นเอง
อ๋อเอ้ยแต่ว่าไอ้นี่กับการปีนเขาไม่เกี่ยวข้องกันยังไงอะจ๊ะ
ช่างเถอะนะช่างเถอะไปเอากระเป๋ามาแล้วกัน ฮะกรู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 มานี่มานี่มานี่ด้วยเจ้านี่นะสามารถไล่ตามทุกคนทันภายใน30 นาทีเลย
อ๋อเข้าใจแล้วฉันจะลองดูนะ ทากาวรวมร่าง
เออทาเลยเอา
อึ๊บ
ฮ่า
อุ้ย
จะกือจะกูฮ่า
โอ้โหเยี่ยมไปเลยอะ
งั้นไปกันหรือยังล่ะกรู
เออ รู้สึกดีจังเลยนะกุ๊กรู เริ่มมองเห็นภูเขาแล้วล่ะอุ้ยเพิ่งแป๊บเดียวเอง
ถ้าเป็นท้องฟ้าก็สามารถบินไปเป็นเส้นตรงได้เลยก็ ดูสิทุกคนล่ะ
เอาล่ะถ้างั้นไปดักข้างหน้ากันเลย
เอาโอเคไปเลย ยาละลายกาวเฉพาะทาง
ขอบใจนะขากลับระวังตัวด้วยล่ะ
ไปเลย
รู้สึกสดชื่นจังเลยนะ
ไม่เคยได้สัมผัสความสดชื่นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เจ้าคนที่น่าสงสารจริงๆนะ
ใครกันที่น่าสงสารน่ะ
นะ
อะ นายมาเมื่อไหร่กันอะ
เอาฉันก็ออกมาก่อนทุกๆคนก้าวหนึ่งยังไงเล่า
ฮ่ารอตั้งนานแล้วนะช้าจังเลยฮะ
นี่พูดว่าเราช้าเหรอ
เป็นแค่โนบิตะแท้
ทั้งสองคนก็อุตส่าห์เจอโนบิตะทั้งทีนะ ทุกคนก็มาสนุกกับการปีนเขากันดีกว่าจริงไหมล่ะ
เอาล่ะไปกันเลย เหนื่อยแล้วอ่ะ
โถ่เอ้ยเดินมาแค่10 นาทีเองนะไม่ได้เรื่องเลยนะนายเนี่ย
โอ้เห็นยอดเขาแล้วว่ะ
ๆอู้ชโย
อีกแค่ใจเดียว
มาแข่งกันดีกว่าปะ
ฉันน่ะไม่แพ้หรอกนะไปเลย
รอเดี๋ยวสิทุกคน
ไปเลย
เพราะอย่างนี้ไงล่ะเลยไม่มีอารมณ์จะมาน่ะน่าจะอยู่บ้านนอนกลางวันยังดีสักกว่าอีก
โถ่เอ้ยโนบิตะนี่ละก็ อ๋อ เอ้ย เออ
อะไร
กระโดดหยงหยงกระต่ายป่าเหรอ
ฉันต้องถึงเป็นคนแรกแน่ๆเลยล่ะเอ๊ะอะไร
ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตัวอะไรอ่ะ
ปล่อยปล่อย
แม่จ๋า
เอ๊ะปีศาจกระต่ายเหรอ
ท่าทางจะฝันกลางวันไปละมั้ง
กระโดดกระตุยกระตุยอย่างเงี้ยรอเดี๋ยวก่อนดิ
ฮะ
อ้าว ทุกคนมาช้ากันจังเลยนะมานี่เลยมา รออยู่นานละ
โนบิตะมาเร็วขนาดนี้มันน่าแปลกนะแอน
ใช่แล้วมันน่าแปลกจริงๆด้วยอ่ะโนบิตะเล่นลูกไม้อะไรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะบอกมานะ
เอ้ยหยุดนะ จะบอกให้ก็ได้อ่ะ
จริงๆแล้ว กาวรวมร่างเมื่อใช้สิ่งนี้รวมร่างเข้ากับสัตว์แล้วจะสามารถบินหรือว่ากระโดดไปก็ได้เลย
อ๋อ
น่าสนุกจังเลยนะ
เอ้ยเอามาให้ยืมหน่อยดีนะ
ฉันด้วยฉันด้วย
ได้สิได้
เจ๋ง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 
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ต่างไปจากเดิมเลยนะเนี่ย
ทุกคนมาดูความงดงามของฉันนี่แต่แดน
โอ้อันดับหนึ่งไปเลย
นี่ลองมารวมร่างกับอย่างอื่นๆมากกว่านี้ดูเถอะ
จ้าทางนี้ทางนี้บุ๋ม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  สนุกจังเลยทางนี้ทางนี้
รู้สึกดีจริงๆเลย โอ้ยว่ายน้ำแบบนี้สนุกมาก
จริงด้วยเนาะเวลาเป็นปลาที่ว่ายน้ำเรารู้สึกดีแบบนี้เองเหรอ
นี่แล้วโนบิตะล่ะ
เฮ้ยรอเดี๋ยวดิ
เฮ้ยอ๋อ
เอา
อะไรกันโนบิตะไม่รวมร่างกับเต่าเหรอ
เข้ากันสุดๆไปเลยนะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะก็ฉันตามจับได้แต่เต่าเท่านั้นเองนี่
เฮ้ยช่างก็ได้นะเรามาว่ายน้ำกันเถอะนะ
เอาล่ะ
<laughs>
ยอมแพ้หรอกนะไปเลย
ไปเลยไปไป
รอเดี๋ยวสิ รอ
<laughs> นี่ <laughs> สนุกจังเลย <laughs> นี่ เดี๋ยวพวกเรารีบกลับกันดีกว่าไหม
นั่นดิชักจะหิวขึ้นมาแล้วอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ยาละลายกาวเฉพาะทางแล้วกันเจ๋ยเอ้ยแย่แย่แล้วหล่นไปแล้วแย่แล้วฮะ
ฮะ
โอ้ยเร็วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยาละลายกาวไหลไปตามน้ำซะแล้วสิถ้าไม่มีมันพวกเราต้องเป็นปลาแบบนี้ไปตลอดเลยอะสิ
ว่าไงนะรีบตามไปสิหนุ่ย
แย่แล้ว
ไหนอะ
บุยบุ๋มบุ๋มบุ๋ม
ยาละลายกาวเฉพาะทางไปอยู่ไหนกันอะ
แม่น้ำกว้างขนาดนี้ท่าทางจะหายากอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยพื้นแม่น้ำมันก็กว้างแบบนี้นั่นแหละนะ
ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
เอ้ย
ฮะ
เอ้ยน่าอร่อยแฮงเงย
ใจเอ็นตั้งสติหน่อยสินั่นมันไส้เดือนนะกินไม่ได้
เอ้ยเข้าใจอยู่หรอกว่าเป็นไส้เดือนแต่ร่างกายมันขยับไปเองห้ามไม่ได้ งำงำงำ
นี่ทำใจดีๆเอาไว้นะใจแอนเหรอใจแอน
นะใจแอน
อย่ากินเอ็น
โอ้ เจ้านี่ตัวใหญ่จริงๆเจ็บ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 ไอ้เฮ้ยว้า
เฮ้ย
ย
ดึงเอาไว้ดึง
เจ็บนะ
ดึงเอาไว้
นี่ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่
โอ้
อ๋อ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่นะเห็นไหมเล่า
ใจแอนกำลังจะโดนเป็ดดึงขึ้นไปอยู่นะสิ
โอ้ท่าทางจะแย่เดี๋ยวฉันไปบอกคนตกปลาให้มาช่วยพวกเราเองนะ
ไม่ได้นะโนบิตะไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
คือว่า
กะปะ
กะปะ
ว้ายกะปะ
สุดยอดไปเลยนะโนบิตะ
นี่ขอบใจมากนะไม่งั้นจะคงกลายเป็นปลาทอดสำหรับมื้อเย็นไปแล้วอ่ะ
อ๋อยาละลายกาวเฉพาะทางล่ะ
จริงด้วยถ้าไม่มียานั่นแล้วก็
โอ้ไปหากันเถอะเร็วเข้า
เรื่องนั้นนะเมื่อกี้น่ะฉันเห็นมันติดอยู่ตรงโขดหินตรงนั้นน่ะ เพราะว่าทุกคนรีบก็เลยไม่ทันสังเกตใช่ไหมล่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะโนบิตะฉันไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่แบบปลาไปตลอดชีวิตด้วยอะสิ
เร็ว เร็วเร็ว
เร็วเฮ้ยเฮ้ย
รถเมล์
เอ้ยจริงด้วยนะพวกเรามาทันด้วยล่ะ
รีบๆขึ้นไปเถอะ
ใช่แล้วใช่แล้วรีบๆขึ้นไปเถอะเฮ้ยแย่แล้วแล้วเงินน่ะมีไหม
อ้าว อ๋อเหรอ
เงินเหรอเออจริงด้วยแฮะเขารีบออกมาก็เลยไม่ได้เอาเงินมาเท
ฉันเองก็เอามาแค่เฉพาะส่วนของฉันเองเท่านั้น
อ๋อแล้วทำไงดีล่ะ
ไอ้น้องพิลาก็กลับไปแล้วด้วยเด้
ชิซุกะจ้าเร็วๆเข้าสิจ้า
ถ้าไม่รีบแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้ขึ้นรถนะ
โธ่ทั้งสองคนน่ารอเดี๋ยวก่อนได้ไหมล่ะ
เจอคือว่าคือ
คือว่า มีเรื่องจะขอร้องหน่อยนะ
ก็แค่เรื่องง่ายๆเท่านั้นเองอะนะ
หืมแต่ว่าแบบนั้นน่ะมันรู้สึกไม่ดีเลยนะ
อานะขอร้องอะนะขอร้อง
เฮ้ย
ชิซุกะจ้า
รถเมล์มาแล้วเฮ้ย
จ้า
เฮ้ย
มาแล้ว
รวมกันแล้ว
อ๋อ ว้ายตัวอะไรอะ
เฮ้ยตายอะไร โอ๊ยตายน่าอายจริงๆเลย
แหมแหมเดี๋ยวจะดูพิลึกไปหน่อยแต่ละคนหน่อยนะจ๊ะ
นี่นายว่าใครดูพิลึกอะฮะเสียมารยาทจริงๆเลย
โทษทีโทษที
ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว
เอารวม 3 คนเลย save ค่ารถ